คืองานปักของฟินาเล่นี่คือ number one ค่ะ จะบอกว่าปักแน่นปักดีปักที่ไม่เหมือนคือปักแบบทำถึงมากอะค่ะ โห เดียนี่แบบใส่ชุดด้วยขนลุกด้วย พอยิ่งใส่ยิ่งสวยอะเฮ้ย มันใช่อะ กลับไปเราไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ บอกเลยว่า คือประทับใจแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทีมงานฟินาเล่ทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณพี่ปาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ดูแลเนรมิตชุดไทยให้เดียได้สวยงามทุกครั้งที่เดียได้ออกงานนะคะ สวัสดีค่ะ นาเดียศศินันท์นะคะ นาเดีย CEO แบรนด์มาดามเดีย Supplement and Skincare ค่ะ วันนี้นะคะนาเดียได้เข้ามา Finale Studio นะคะ จะบอกว่าเดียเองนะคะ ประทับใจนะคะ ทุกครั้งที่ได้ เข้ามาใน Finale เนี่ย เดียจะเข้ามาหาชุดนะคะ และเมื่อนึกถึง Finale เนี่ย เดียก็จะนึกถึงชุดไทยนะคะ เป็นชุดไทยที่อมตะมาก แล้วก็เป็นชุดไทยที่ไม่เหมือนใคร คือบอกเลยว่า Finale ทำถึงมากค่ะ ก่อนหน้านี้เดียได้เอาชุดไทยจักรพรรดิไปแล้วนะคะ ไปออกงานเดินแฟชั่นโชว์นะคะ ที่ม.ราชมงคลนะคะ จะบอกว่าทุกคนทักเดียแบบ คือเดียสวยแล้วก็สง่างามมากนะคะ อันนี้คือบอกเลยว่ายอดวิวที่ได้มาจากการใส่ชุดฟินาเล่เนี่ยคือได้ยอดวิวดี แล้วก็เป็นที่ตอบรับนะคะ ทุกคนถามไปไหนมาไหนเนี่ยคือรู้เลยว่าเป็นชุดไทยที่ไม่เหมือนใคร นี่คือฟินาเล่และทำให้เดียรู้สึกว่าทุกครั้งที่เดียอยากใช้ชุดไทย เดียจะต้องมาที่ฟินาเล่เท่านั้นค่ะ และวันนี้นะคะ เดียเองได้เข้ามาเอาชุดไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ และก็เอาชุดไทยเนี่ยไปออกงานอีกครั้งหนึ่งเป็นงานถ่ายชุดไทยในธีมชุดไทยดุสิตค่ะ และก็ชุดไทยนี้นะคะ ก็จะเอาไปใช้ในงานนะคะ เป็นการถ่ายรูปลงนิตยสารนะคะ แล้วก็ทูลเกล้าถวายพระพันปีหลวงของเรานะคะ เป็นงานของมูลนิธิกิตตานุสรณ์ของเราเองนะคะ จะบอกว่า งานนี้พี่ปาก็เนรมิตชุดที่แบบว่าเดียแค่บอกว่าเฮ้ยพี่ปาเดียอยากได้ชุดสีทอง เดียมีความรู้สึกว่าเดียต้องใส่ทอง เดียต้องใส่ทองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่พูดอะไรเยอะด้วย ไปไปมาๆนะคะ พอมาถึงร้าน พี่ปาเตรียมชุดเดียใส่ได้พอดีเลย แล้วคือสีทองที่แบบเดียอยากได้พอดีนะคะ แล้วก็ประทับใจในทีมงานพี่ๆทุกท่านดูแลเดียเสิร์ฟน้ำนะคะ เข้ามาเนี่ยคือ เหมือนเจ้าหญิงเดินเข้าร้านเลยอ่ะ คือแบบว่ามีน้ำเสิร์ฟให้มีของทานเล่นแล้วก็หิ้วรองเท้าหิ้วกระเป๋า fitting อะไรนู่นนี่นั่นคือดูแลดีมากเลยนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ดูแลเดียเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ฝากนะคะ ฝากร้านฟินาเล่นะคะ ในใจของทุกท่านด้วย ถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะไปออกงานที่ใช้ชุดไทยนะคะ ก็ให้นึกถึงฟินาเล่นะคะ แล้วก็ฟินาเล่ก็มีชุดแต่งงานนะคะ ชุดแต่งงานแล้วก็มีชุดราตรีด้วยเนาะ ก็ฝากชุดด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย